มาดูสายพันธุ์อีรอกในสวนผมนะครับโอ้อาจจะไม่ใช่อีรอกหางควายหรืออีรอกคันหอกที่เขาว่าสูงว่าใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ บ้านผมเรียกว่าอีรอกอีลายนะครับ มันมีสองสายพันธุ์นะครับ ที่สวนผมก็จะมีสายพันธุ์เขียวออกจุดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สายพันธุ์สีดำ ออกจุดๆแบบนี้นะครับ ดูลำเขานะครับเนี่ย ไม่ได้เล็กนะครับ โอ้สูงระดับอกผมเหมือนกันนะครับก้านดอก ดูกอนี้นะครับ กอเดียวดูนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ได้แบบนี้สักหมื่นกอนะครับ โอ้โห สบายเลย <laughs> สวัสดีนะครับอ่าคลิปนี้นะครับตั้งใจมาขายของนะครับ ถึงเวลา เมล็ดพันธุ์อีรอกนะครับ มาเก็บมาหมดทั้งสวนแล้วนะครับ ก็ปีนี้ได้มาเยอะนะครับ มันได้เยอะกว่านี้เท่านึงนะ ผมแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อจะปลูกในสวนตัวเองนะครับ ก็อีกครึ่งหนึ่งก็แบ่งจำหน่ายนะครับ ท่านไหนสนใจผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็เมล็ดอีรอกนะครับ มันมีระยะพักตัวช่วงฤดูหนาวนะครับ ถ้าเราเพาะช่วงนี้มันจะไม่งอกนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่าทิ้งนะครับ ก็เหลือเวลาอีกเดือนเดียวนะครับ สิ้นเดือนกุมภาพอเริ่มต้นมีนานะครับ ก็ เริ่มเพาะได้นะครับ จะเพาะใส่ถุงชำก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเพาะใส่ถุงชำแนะนำใส่ ถุงละสิบเมล็ดเลยนะครับอ่าไม่ต้องถุงใหญ่มากนะครับ พอ เข้าฤดูฝนพฤษภามันก็จะโตประมาณคืบมือก็เอา ไปปลูกลงดินได้นะครับ ปลูกตามโคนต้นไม้ก็ได้นะครับ หรือท่านไหน สั่งไปแล้วนะครับ จะปลูก ลงดินเลยก็ได้นะครับ ช่วงจะปลูกช่วงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะรอปลูกช่วงต้นฤดูฝนก็ได้ ถ้าปลูกช่วงนี้นะครับ ปลูกตามโคนต้นไม้นะครับ ก็ อย่างของผมใช้วิธีปลูก ต้นหนึ่งปลูกสองหลุมนะครับ หลุมหนึ่งก็สักยี่สิบเมล็ดก็ได้นะครับสิบเมล็ดยี่สิบเมล็ดสามสิบเมล็ดตามแต่ท่านสะดวกนะครับ อย่างของผมมาใช้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมล็ดนะครับ หลุมหนึ่ง หยอดช่วงนี้เลยก็ได้ แต่ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ปล่อยตามธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับ ใช้ปลายมีดนะครับ จิ้มเป็นหลุมไม่ต้องลึกมากนะครับ ลึกสัก ข้อมือหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็หยอดเมล็ดลงไปแล้วก็กลบดินนะครับ ไม่ต้องปลูกลึกมากนะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ เดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวเขาจะงอกเองนะครับ หรือท่านจะรอให้ฝนตกดินนุ่มก่อนก็ได้ช่วงพฤษภานะครับ เข้าถึงพฤษภาก็หยอดปุ๊บก็ไม่ต้องรดน้ำเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาเป็นกอนะครับ อีรอก คือเราปลูกหลายเมล็ดเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นกอนะครับ อ่าเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ดูก่อนภาพว่าผมปลูกเป็นหลุมเนี่ยแล้วมันขึ้นมาเป็นกอมันเป็นอย่างไรนะครับ อ่าตามภาพที่เห็นไปนะครับก็หยอดเป็นเป็นหลุมเป็นหลุมไป เวลามันงอกขึ้นมามันขึ้นเป็นกอเลยนะครับกอนึงเนี่ย โอ้เป็นสิบลำยี่สิบลำเลยนะครับ ก็อีรอกนะครับถือว่าเป็น พืชอีกหนึ่งชนิดนะครับเป็นผักป่าที่น่าปลูกมากนะครับน่าปลูกมาก ปลูกร่วมสวนป่าแบบนี้ได้นะครับท่านไหนมีสวนป่าสวนผลไม้สวนยางพาราก็ได้นะครับ ท่านไหนทำวนเกษตรเหมือนผมเนี่ยก็เอาไปปลูกร่วมสวนป่าได้ อย่างน้อยๆนะครับมันเป็น แหล่งอาหารเป็นผักป่าที่ปลูกครั้งเดียวแล้วโอ้โหน้ำเราไม่ต้องรดนะครับปุ๋ยไม่ต้องใส่นะครับ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ยันหลานของหลานบวชเลยนะครับเพราะว่ามันมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ แต่ว่าปลูกจากเมล็ดนะครับก็ ใช่ว่าปลูกปีนี้จะได้กินเลยเนาะใช้เวลาประมาณสามปีนะครับกว่าจะโตเต็มที่นะครับสามปีก็เริ่มโตเริ่มออกดอกเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อเนื่องได้นะครับทีนี้นะครับ หรือท่านไหนจะปลูกไว้ขายก็ถือว่าเป็นผักป่าที่ค่อนข้างมีราคาอยู่นะ ไปเจอที่ตลาดเนี่ยเขาทำห้าลำนะห้าต้นนะครับห้าต้นหกต้นต้นเล็กต้นใหญ่สลับกันไปเนี่ยยี่สิบบาทนะครับมัดหนึ่งโอ้ ถือว่าเป็นผักป่าที่ ฮิตมากในฤดูช่วงต้นฤดูฝนนะครับมันจะมีให้กินช่วงนั้นแหละนะครับต้นอ่อนๆของมันเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ลอกเปลือกมันออกเนี่ยโอ้โหแล้วทำแกงส้มนะครับมันอร่อยมาก แกงส้มนะครับต้องทำให้ถูกวิธีนะครับ ถ้าทำไม่ถูกวิธีเดี๋ยวมันจะมีความคันความอะไรนะครับ คลิป เรื่องการทำ แกงอีลอกทำอย่างไรมันจะไม่คันเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เช่นกันนะครับวิธีทำโอ แกงใส่ปลากระป๋องหรือแกงใส่ปลาแห้งเนี่ยโหมันอร่อยมากนะครับ รสสัมผัส ถ้าเทียบกับ แกงส้มสายบัวแล้วโอ้โห ชนะแกงส้มสายบัวสักสิบเท่าเลยแล้วกันรสสัมผัสของแกงอีลอกนะครับท่านไหนได้ชิมแกงอีลอกเข้าไปแกงส้มอีลอกจะรู้เลยว่าโอ้โหมันอร่อยมากนะครับเป็นผักป่าที่น่าปลูกนะครับ ทุกปีผมเก็บได้เยอะกว่านี้สัก สองสามเท่าอยู่นะ ปีนี้คือ ตอนแรกก็นึกว่าจะเก็บได้เยอะอะแล้วแบบจะปลูกพรึบในสวนแบบได้เยอะเลยอะ แต่ว่าฝนมันชุกเกินไปแล้วดอกมันเน่านะครับมา ปีนี้ถ้าฤดูฝนปีนี้ ฝนชุกอีกอาจจะแก้เกม <laughs> มันแทงช่อดอกขึ้นมามันจะมีกลีบดอก น้ำมันไปขังในในกลีบดอกมันนั่นแหละนะครับอาจจะต้อง ใช้มีดเฉือนกลีบดอกมันออกนะครับนะกันน้ำขังอาจจะแก้พอแก้ได้นะ อีลอกนะครับโอ้น่าปลูกมากนะครับ มีไม่เยอะนะครับปีนี้ ก็ อย่างที่เห็นช่วงต้นคลิปนะครับที่สวนผมมันก็มีสองสายพันธุ์นะครับ แถวบ้านเขาเรียกอีลอกอีลายนะครับอีลอกอีลาย ก็มีพันธุ์ที่ออกเป็นสีดำๆนะครับคล้ำๆลายลายๆเหมือนกันอีกพันธุ์หนึ่งก็สีเขียวๆออกสว่างหน่อยก็ลายๆเหมือนกันนะครับทั้งสองสายพันธุ์แกงอร่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ ต้นใหญ่นะต้นโตเต็มที่มันสูงระดับหัวผมเลยนะสูงระดับไหล่เลยนะครับ ใหญ่ขนาดลำสองสองนิ้วมือเลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็ใหญ่กว่าหัวแม่มือนะครับถ้าใหญ่เต็มที่ก็สองนิ้วนะครับ ก็อาจจะไม่ใหญ่ไม่สูงไม่ใหญ่เท่าพวกอีลอกคันหอกหรืออีลอกหางควายนะครับคนละชนิดกันแต่ที่สวนผมก็มีเหมือนกันนะครับอีลอกหางควายแต่ว่าปีนี้ เก็บเมล็ดไม่ได้เลยเน่าหมดนะครับก็มีไม่เยอะนะครับอีลอกหางควาย แล้วก็มันไม่ได้สุก พร้อมกันกับอีลอกสายพันธุ์นี้นะ อีลอกหางควายมันสุกตั้งแต่ช่วงกลางๆฤดูฝนนะครับกลางๆฤดูฝนช่วงนี้ก็ไม่มีเมล็ดมันแล้วแหละนะครับ ก็สายพันธุ์นี้ก็ ผมว่า เอาพูดกันตามตรงนะ พอมันลำต้นมันพอดีมันไม่ใหญ่เกินไปมันขนาด หัวแม่มือใหญ่กว่าหัวแม่มือใหญ่จริงๆก็แค่ ประมาณสองนิ้วมือเนี่ย พอทำเป็นชิ้นมันพอดีคำนะครับอืม แต่อีลอกบางอย่างเนี่ยมันมันลำใหญ่เกินไปผมก็เคยเอามาแกงนะ พอมันลำใหญ่เกินไปเราจะกินทั้งชิ้นมันก็กินไม่ได้มันใหญ่เกินไปก็ทำ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งให้เล็กลงพอไปแกง มันเละนะครับอ่าพอมันมันมันแตกตัวพอเราไปผ่าครึ่งแล้วมันมันไม่เหมือนมันเป็นท่อนน่ะรสสัมผัสเลยมันไม่ได้เหมือนอีลอกที่ลำขนาดพอดีนะครับ แต่ท่านไหน มีอีลอกหางควายก็ดีเหมือนกันนะครับลำใหญ่ดีนะครับแต่อีลอกสายพันธุ์นี้ก็ถือว่าสุดยอดอีลอกเหมือนกันนะครับก็ผมไม่เล็กนะ <laughs> ดูต้นคลิปก็โอ้ใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับแหมเป็นสายพันธุ์ที่ พูดแล้วอยากกินแกงอีลอกเหมือนกัน <laughs> ก็ถือว่าเป็น ผักป่าที่น่าปลูกมากนะครับ ปลูกครั้งเดียวทิ้งไว้ลืมๆเลยนะครับผมใช้วิธีปลูกข้างต้นไม้นะครับเวลาเราตัดยงตัดหญ้าไปเนี่ยมันก็จะไม่โดนต้นอีลงอีลอกนะครับอ่าปลูกห่างต้นไม้แค่คืบมือเดียวนะครับมันอยู่กับอยู่ด้วยกันได้นะครับ บางต้นเนี่ยผมก็ปลูกสามหลุมเลยก็มีสี่หลุมเลยก็มีตามตามสะดวกนะครับหลังๆมาใช้ปลูกสองหลุมก็โอเคแล้วนะครับ ต้นไม้ต้นหนึ่งปลูกอีลอกสองหลุมนะครับ ปลูกไว้แล้วก็แทบไม่ต้องดูดูแลอะไรเลยนะครับปล่อยตามธรรมชาติได้นะครับ ผักป่าพวกนี้นะครับ เมื่อปลูกลงดินไปแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยมันมันพิเศษตรงนี้ผมว่า พอถึงฤดูกาลมันอ่ะ เราก็เก็บเก็บมาทำอาหารได้นะครับอย่างปีปีหนึ่งผมก็จะแกงกินสักสามรอบสี่รอบนะครับช่วงต้นฤดูฝนนะครับช่วงที่ลำต้นมันยังอ่อนอยู่นะครับอ่าช่วงลำต้นมันอ่อนอยู่เขาจะเอามาแกงกันถ้าลำต้นแข็งแล้วไม่อร่อยนะครับลำต้นยังอ่อนอยู่ยังไม่แข็งมากนะครับ พอลำต้นแก่แล้วก็ไม่อร่อยถ้าจะมากินอีกรอบหนึ่งก็ ช่วงมันแทงก้านดอกนะครับกลางๆฤดูฝนนะครับมามันแทงก้านดอกขึ้นมา แทงก้านดอก ก้านดอกมันเช่นกันนะครับ เอามาแกงส้มได้เหมือนกันนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ ผมเคยไปอยู่โซนภาคเหนือเนี่ย ดอกมันเขาก็แกงนะ แต่โซนอีสานบ้านผมเขาแกงเฉพาะก้านมัน เฉพาะลำมัน ตัวดอกไม่แกง แต่ผมไปที่เหนือเนี่ย โอ้ ดอกอ่อนๆมันเขาแกงเลยหั่นใส่กันนะครับ แหมได้รสชาติของความอร่อยเหมือนกันนะครับ อีลอกนะครับ แหม ผมถือว่าเป็น พืชพันธุ์แห่งความมั่งคั่งนะครับ กินเท่าไรไม่รู้จักหมดนะครับ เพียงแค่เรารู้จักปลูกนะครับ ปลูกเพียงครั้งเดียวนะครับ น้ำไม่ต้องรดนะครับ ปุ๋ยไม่ต้องใส่ แต่เก็บกินได้ เก็บขายได้นะครับ จนหลานของหลานบวชนะครับ ที่สวนผมตอนนี้ก็โห ปลูกไป หลักพันหลุมแล้วนะครับ ผมก็มีเป้าหมายอยู่ว่า อีลอกเนี่ย ผมอยากจะปลูกให้ได้สักหมื่นหลุมนะครับ เพราะว่าที่สวนผมอ่ะมันมีต้นไม้ ที่ปลูกไปแบบเนี้ย ประมาณหมื่นต้นหน่อยๆนะครับ มันก็จะมีโซนที่ปลูกได้ปลูกไม่ได้ โซนชุ่มน้ำเกินไปก็อีลอกก็ไม่ชอบนะครับ ก็อยู่ไม่ได้ ที่โคกๆอ่ะ ก็ปลูกได้ ผมก็ว่าปลูก ต้นไม้ต้นหนึ่งมันปลูกสองหลุมไง ผมว่าถ้าผมปลูกตามต้นไม้แค่ห้าพัน ห้าพันต้นเนี่ยก็ได้แล้วหมื่นหลุมนะครับ เป้าหมายถ้าได้หมื่นหลุมเนี่ยโอ้โห มันจะมีอีลอกเป็นแสนต้นนะครับ พอถึงฤดูกาลอีลอกมา เราก็นี่แหละ ถอนต้นอีลอกขายได้ นะครับ ช่วงนี้ก็ ทยอยปลูกไปก่อนนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลาอีกเป็น ห้าปี สิบปีนะครับ เพราะปลูกได้บางปีก็ห้า ห้าร้อยหลุมนะครับ บางปีก็พันหลุม ตอนนี้น่าจะเกิน น่าจะเกิน สองพัน สองพัน สามพัน แล้วนะ ที่ปลูกไปนะครับ เฉพาะต้นพันธุ์นี่ก็มี หลักพัน สองพันต้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้พวกที่หยอดเป็นหลุมเนี่ยมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ พวกสามปีก็เริ่มแทงดอกมาแล้วนะครับ พวกที่โตๆเท่าหัวแม่มือเนี่ยก็เยอะแล้วนะครับ พวกที่เพิ่งปลูกไปก็มีปลูกไปทุกปีนะครับ ก็กำลังโตนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สามารถปลูกเป็นแหล่งสร้างรายได้ในสวนป่าได้นะครับ มา อยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่พวกนี้ได้นะครับ ปลูกร่วมสวนป่าได้นะครับ อ่ะท่านไหนนะครับ สนใจเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็ มีแบ่งนะครับ ก็แบ่งแค่นี้แหละปีนี้นะครับ คนละครึ่งกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็จำเป็นต้องใช้ปลูกทุกปีนะครับ เพื่อจะขยายเป้าหมายไปให้ถึงหมื่นหลุมตามเป้าหมายที่วาดหวังไว้นะครับ ท่านไหน ปลูกต้นไม้เพิ่งปลูก ผมแนะนำเลยปลูกปลูกได้เลย ต้นไม้เล็กๆอยู่เนี่ย เพิ่งปลูกอาจจะสูงแค่ศอก แค่หัวเข่า ก็ปลูกได้เลยนะครับ ปลูกใส่ข้างโคนต้นไม้นั่นแหละ ห่างแค่คืบมือเดียวพอนะ แล้วไม่ต้องปักหลักปักอะไรเลย เพราะเราจะรู้ว่า อ๋อ อีลอกเราอยู่ใต้โคนต้นไม้แหละ เวลาตัดหญ้าไปมันก็ ไม่โดนนะครับ เพราะเราจะได้ระวังอยู่แล้ว อย่างผมเนี่ยมันปลูกช้าไปนะครับ ก็ผมไปรวบรวมพันธุ์มันมาได้ก็แค่ร้อยกว่าต้นนะครับ มาทดลองวิธีการอยู่ ว่าทำอย่างไรนะครับ ก็เก็บเมล็ดพันธุ์ ก็รอให้ต้นไม้โตเมื่อก่อนไม่ได้ปลูกเลยนะครับ ก็เอาไป เพาะใส่ถุงดำบ้างนะครับ เอาไปหว่านเป็นแปลงเหมือนแปลงผักบ้างนะครับ พอมันโตสองปีสามปี ค่อยไปจิ้มเอาหัวไปปลูกตามโคนต้นไม้บ้างนะครับ จนมาค้นพบวิธีการว่าอ๋อถ้าง่ายสุดเนี่ย ไม่ต้องเพาะใส่ถุงชำก็ได้ ไม่ต้องไปหว่านเป็นแปลงผักทำเหมือนแปลงผักแล้วจิ้มเอาหัวมันไปปลูกก็ได้หยอดข้างต้นไม้ได้เลยตั้งแต่ต้นไม้เล็กๆนะครับพอต้นไม้เราโตไปห้าปีหกปี ต้นไม้ คลุมพื้นดินได้คลุมหญ้าได้แบบนี้วัชพืชข้างล่างหญ้าต่างๆไม่เยอะแล้ว ช่วงนั้นอีรอกเราก็โตเต็มที่แล้วแล้ว แค่สามปีมันก็เริ่มออกฝักเนี่ย เราก็เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์หยอดไปต้นอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับแหม ถ้าผมปลูกตั้งแต่ เริ่ม ต้นปลูกต้นไม้แรกๆป่านนี้ผมอาจจะมีอีรอกหมื่นหลุมแล้วนะครับแต่ผมก็กว่าจะทดลองนะครับกว่าจะรอต้นไม้โตให้มันคลุมได้ก่อนค่อยจะมาปลูกใช่ไหมล่ะรอต้นไม้คลุมหญ้าได้ก่อนค่อยจะมาปลูกเพราะเมื่อก่อนก็ มันไม่รู้นะครับก็ทดลอง <laughs> ทดลองลองผิดลองถูกอยู่หลายปีนะครับจนกระทั่งเข้าใจว่า ปลูกเป็นกอได้ปลูกเป็นหลุมเลยเป็นกอได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยพอเพาะเป็นแปลงเหมือนแปลงผักอ่ะพอมันโตขึ้นมาสองปีสามปีไปจิ้มเอาก็ยังไปปลูก หัวหนึ่งใส่ต้นไม้อ่ะต้น ต้นละต้นละหัวอยู่เลยนะครับมันก็ขึ้นไปอีรอกเป็นอีรอกต้นเดียวนั่นแหละนะครับ ยังไม่เข้าใจกระบวนการมันเมื่อก่อนนะครับ อ่ะ ท่านไหนนะครับสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ปีนี้ <laughs> หมดแล้วหมดเลยนะครับมีแค่นี้นะครับมีไม่เยอะนะครับ